เป็นร้านเคยโอ้เพิ่นเสี่ยวเจ้าเป็นร้านเคยโดยก็เลยยงกันเพราะบ้านให้เพิ่อนเพราะบ้านให้เพิ่นอนโอ้เพราะบ้านมวยกาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมเด,ออเดอม้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้พี่น้องเลยลุงกะอ่ามาโอ้ยเพื่อหอดพี่กับบายสองพี่น้องแต่เวียนมาเยี่ยมมายามทางอ่าเอยน้างเนาะเพื่นอนเนาะขุ๊บกับตรงกระตูปหรือว่าเฮ็ดอันนี้เพื่อหอดขั้นตอนอะไรแล้วพี่น้องกับมากับเบิลดีสองคนพี่น้องเลย้วเมือ่อนนี้กับหลังจากมัน พายายพี่น้องยายแท้ๆหรือว่าแม,ม่ของแม่ของแม่ลุงนี่แหละคือยายนัย่นแหละหรือว่าบ้านเ่ากระเอินไม่เถาเนาะหรือว่าไม่ตู้แต่แต่บางบ้านเป็นสีเอินเนาะแต่ทางพี่น้องทางฝั่งไทยคนเอินยายแล้วก็ตาหรือว่าอยังนี่แหละพี่น้องยายแนะ่ไม่อุ้ยพวกอุ้ยแน่อยังสีน้องพี่น้องเนาะพอดียายก็บอกค่อยสบายพี่น,อนอ้องยายคนเก่เมื่อยโรคผู้เฒ่านัา่นแหละมาอะไรก็ตรวจเป็นที่เรียบร้อยลุงกบบริไายเบื้องต้น เข้าไปรตรวจเลือตรวจยางแล้วพี่น้องเพราะว่ามันก็เขาก็บปอยากตุกวนการทํางานของแพทย์ของหมอเพื่อนหลายพี่น้องไอ้ลุ่เก่าเรือบริเตนพี่นอ้งนองเบิงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย่ายกับเป็นกับขาดสารอาหารด้วยอย่างนี้พี่น้องก็กคือแบบว่าอาบุเถ่าคุณนบ่ค่ยอ,คอยกินเข่าอะไรว่าอ่างงี้ใช่ไหมไม่ค่อยกินเลยมันก็เลย เฮดให้สุขภาพอ่อนแอกับอีกอย่างก็เป็นผู้เฒ่ามันก็เลยแบบว่ามันก็แบบคือพูดกันเนนะพี่น้องนอกก็คือแบบว่าเขาไอยูกลายเป็นยูนี่ก็ดลำบากเพราะว่าลำบากตรงที่ว่ากับขอกับนำก็กินยากคะนหากินยากก็เลยขาดสารอาหารพอดีี มาหอดพี่กับคำเนี่ยพี่นอ้องปะพี่น้องไปลงไปเบิงไปเยี่ยมไปยามาทางป,ป่านางเขาเนี่ยหรือว่าเอาื่อนางเนาะพี่น้องกับเขาทิดทงทิดทงเพิ่นเห็ดอยางอยู่คือว่าเชียวพื้นลงตรงลงเต่ามาหนีิจักไปหอดใส่บุพี่น้องเลยกับแม่พาวลีมามอบสังกะสีเนี่ยแป้นเนี่ยลายอย่างเนี่ยพี่น้องค,คือลายขันลายอันเนาะกลับมาเบิ่งมาชมน้วกันพี่น้องเลยซอยกันเห็ดซอยกันทำถึงว่าเป็นกระตุกน,น้อยๆกระตามแต่ มันกะชอยเดียวกันโอเคพี่น้องไปลงไปบึงไปสมน้ำกันบาดท,ที่นี่ก็ได้มาพี่น้องเลยเอยอยนอมากันสมเซลกันเซลเซลอยู่อย่างงี้โูรีกันพุ่นำลางเสียวพื้นลงเตาว่อทั้งนั้นโดยเจ้าสบายดีเ,เราก็นำมาหาพ,พ่ดพีดพ่โดยม่วนว่ะสบายดีพี่น้องอย่าง โดยนำมาหาอยู่พี่สาเหตุนี่คือยังบุกคนน้ำพึ่นโอ้ยใช่โมงวันเลยนะครับน้ำเย็นเย็นน้ำเย็นเย็นว่าหลายเดี๋ยวมันเน่ามันยืดอข้อสียแห้งไอ้พวาเป็นทำอะบรเนี้อ๋อไอ้ชาวบ้านกินดีูว่าน้ำเย็นฮะบอกปฏิเสธเยี่ยแค่ยางเลยเนาะโอ้ยพี่น้องเลย ก็เดี๋ยวขอบใจมันสบายดี <laughs> ดเสมอฉยๆโดยมัดสำนั่นแหละถือมายางโก้เนอะอ่าเดี๋ยวอ,วอ,าวอย้าวเสียวยังยิกว้าอยู่นะฮะนเบิดแล้วเบิดแล้ว <laughs> อันนี้สิหิวไปฝากทางบอลลี่ <laughs> บ่มี่ยังเน,นี่ <laughs> ยพวกเนี้ยเบาปานนี่มีแต่ถุงมีแต่ถุงมือซื้ออย่างแม่ได้ไหมอ้าวยังหน่อยก็มาเยี่ยม่ยามะนี่เสียวพื้นต้องเต่าบอ เด้หมูซอยอยู่เนี่ยซอยทางนาซอยทางป้าแล้วก็หมูเหมืนก็มาซอยแทนนั่นโดยโดยโดยขออนุญาตเมื่อกี้ถามคือว่าชิยกเรื่องพอบ้านให้กันชิยกใครแล้วเนี่ยนะฮะเอาเป็นร้านเคยโอ้เพิ่นเสีเอาเจ้าเป็นร้านเคยโดยก็เลยยกกันพอบ้านให้เพิ่น พ่อบ้านให้เพิ่นมือนโอพ่อบ้านมื่อวันใส่บุญนี่บอกไอ้สุบัใจเป็นพ่อบ้านในประเทศเจ้าเชียวอาที่ย์สงไป็ร้านเคยร้เล่นโวเลยน้วยเนาะแล้วก็เงินกันที่ซื้อบัวนะเอ้ยจริงกับจริงเนะนะนาทิตเนาะทิตเห็นหน้าเพิ่นบอกผู้สาวร้านสาวสุบัตเห็นหน้ายังเห็นแล้วเป็นยังไงแต่ก่อนก็มาเห็นแบบบ่เป็นยังไงเป็นยังไงงามอยู่คิดมากยี่บ่ก็ลัมากเลยอยาแต่เข้าบอกมากอะไร เสียเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามักอยู่เพิ่นว่าหยอกหยอกหยอกบ่หยอกบ่โนูหมวนกันอันนี้นี่เสียดยังอันนี้น่ะเพิ่นเข้าจับสิบไปบ้านไม้อ๋อสิไปบ้านไม้้ออดูฮนไมอตัวแดงมันโคตแล้วก็ฮอนเดออันนี้กะน้ำแดงนี่ก็ซื้อมาเลยน้ำแดงเป๊ปซี่คือเป็นน้ำแดงเลยพี่น้องบาดที่นี่มันสิบ่เมาใช่ปะ เทน้ำแดงใสด้โดยอาเมอื้อหล่ามาแล้วบอ่ยทั้งมมาเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอาการเพิ่นอากาแข็งแห้งดีแล้วมาแรงสิไปเยี่ยมเพิ่นเยี่ยมอยู่บ่เจ้าสาไปเยี่ยมบอ่ยังโอ้โดยโดยมาแต่ลุงหมลงบานเรียบร้อยแล้วมาแต่มือขึ้นนี้บอ่มาเมื่อเส้านี่มาเมื่อเช้านี่ โอ้ยไข่แล้วยแหละว่าอาการพี่น้โดยโดยเฮ้ยยินเสียงของหมูฮ้องปุ๊บตีนุ่ยขนาดพี่น้องเลยปวดตัวผูกกับตัวเมียตัวเมียโดยผู้ชายกับผู้หญิงโดยโดยอันนี้สิไปบ้านใหม่ได้บ่ทุกอาทิตย์้อนพ่นแบบนี้นะกำลังพ่นอยู่กำลังพ่นพ่นเข่าเลยแล้วก่อนโดย แดดบดจังหน่อยละกันแง่แง่แบบแดดแดดมาละกันเขาพูดสรุปแล้วนั่นคือสิญญุคบ้านให้ไอ้สมบัติดีมร้องก็หยอกกันเล่นที่สุดอ๋อไม่มีน้องเมื่อไหร่เดี๋ยวถามไม้ดีมากยังพี่มากยังพี่มากยังอยู่อยู่ยังพี่มากอยู่อย่างพี่หน่อยไวเซเบ้าุปลูกพื้นกมาน้ำเจ้าไปเป็นร้านเคย กอยากก็อยากเองเลยก็อยาก็อยากกันด้วเออมันกันติดกับพี่น้องเลยโดยโดยโดยืนเผานะเดี๋ยวจิตรักในร้านเคยว่ะก็ไมาเลี้ยเนาะรับเป็นร้านเคยเนาะไ้ พยายามมาใได้ไปถามพวกนั้นอยู่เอ้ย <c oughs> อนนม่ถามม่ถามฮันนี่ฮันนี่ต้องใส่ใจผู้ยุย่งนะคิดย<ะ>ุ่นยอนนดีว<ะ>่ตาต้องใส่ใจผู้นอนละวะผุนหมู่ผุนน้อ,นนองอันนี้ตั้งขยันเลยอไม่ตั้งงอเลยพีน่น้องผุนแดดเพีย้ยเพี้ยกับ,บยุทธ์ยนต์ดีโดนะนะตัวนั้นเต่าของป้าบ่คือข,ของเจ้าทิดตัวนั้นทิดนั่นอยู่นะ กะเตาของเฮานี่แหละแต่ว่าป้าพิ่นมาซอยเฮาแล้ะกอ๋อซอยตูปเอ็ตูปซอยพิ่นเด้อ้เลยมาซอยแทนนะ่ะนะโดยๆๆๆเป็นยังพิญญ่นยังอยากซอยก็เลยเป่าพ,พิ่นซอยอืมพุ่นพี่น้องเอ้สอคนยายหลานมาสิบอันว่าให้น่องพิ่นมาเล้งไปถามน่องพิ่นก่อนว่าอันว่าไปหาหน้ามั้ยก่อนพี่น้องเอ้ในว่าอยู่กันสองคนไอ้สมบัตินี่นะบนหนมายืนอยู่ตรงนี้เลยขอร้านเคยขอร้านเคย โอย <c oughs> อ,อยากเป็นผัวบ้านขนยุกว่าเป็นลานเคยบ้านเนี่ยโอ้ยศัตรูท้ <c oughs> อเออโดยโดยโดยว่าเป็นยังที่เจ้ากินน้ำได้คอยมีอ่าของฝากของต้อนไปให้น้องพนอยู่พอดีใช่น้องพนว่าไปอ่าฮะน้องที่ให้เบอะโมเรงพุน่น ทางป้าเพิ่นกันอันว่ามาซอยกันเฮ็ดยีโรแล็ดกระพักก่อนป้าโน,น,น่เจ้าสบาย,บายด,โดยีโดยโดยโดยเฮ็ดปากจูดมันเนาะเออเอาน้องมาพักก้อนบ่เท้าเอาของแซ่บๆเคยกินบ่เคยกินบ่ลองเบิ่งลองเบิ่งแซ่บสุดโอ้ซื้อมาจากเมซอนหมดเด้อเด้อโอ้ยโอ้เดี๋ยว ข้าอันไอ้เข่าห่มก่อนเดี๋ยวอันไอ้ซิมินจะถามไอ้ว่าน้องที่เพิ่นอยู่อยู่บ่มานี่มาแรงเพิ่นเหลืองานจัะมุ้งกว่าห้ามุ้งห้ามุ้งน้องเป็นธุระให้ไอ้ได้บ่กมาแรงไปซิมเพิ่นมาให้ไอ้ได้บ่ขอเบอร์เพิ่นมานี่นะเพิ่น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 เคยย่างมาเล่นน้ำเจ้าอยู่บ่บ่แล้วเขาออกบ่ได้แล้วฮะโปรเจคครับไพน์นอ๋อหให้ออกเลย เือเชียรอเอคนใดเอกเบคนดเห็ดเวียงานคนใหม่ออกมาเลยใดใบออกคนในออกคนนอกใบขอบยูหันนะบอแม่นายออกนอกใบขอบันไปื่อน้าันผู้อยู่นอกยเตอยู่นอกบอไข้าขหรอไม่โอ้ีเหี้ยอุิเพิ่นให้เอาอยู่้เนาะเพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นมาให้ทางลุงนี่ไปอ หาเพื่อนน้องเพื่อนอีกเพื่อนมาเพื่อนอยากถามว่าอาชีพการเป็นอยู่อยู่บ้านอยู่ช่องเป็นแน่ใดนะเพื่อเพื่อน่งเงินส่งยังมาซื้อเข่าซื้อน้ำผู้ใดนะหน่องทีหน้องนี่หูอยู่งหน้องเนาะเราเห็นงานอยู่โรงงานน้ำนี่เลยทิดน้องทงอ๋ออันนี้งานหูมือมมีคนเมื่อสองคนแหละจักผู้ใดเนาะโรงน้ำนี่เป็นผู้ชายดอกผู้ชายอะไรเมื่อสองคนเล่ากับผู้บอกผู้ใดเป็นน้องทีน้่ยเมื่อไม่เมื่อไม่ล่าชุดหอว่เพื่อนเมื่อน่ะเมื่อวังเส้าอันี่ลุงเนาะ พูงมาไหมอ๋อเพิ่นมาผู้มาใหม่แต่เพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นก็เลยเมื่ออ๋อไอ้สมบัติหู่จักเพิ่นอยู่อะของน้องน้ำนี่โอ้ก็เป็นของอันลูกสาวปตุกเองของหุ่นจักอยู่แต่ว่าสร้างความงามเพื่อนเหมาะเจ้าของเจ้าของชื่อน้ำชื่อยังเด็ไปชื่อน้ำลายชื่อสาวผลอ๋อหยอกเล่ากวนเล่าอยู่ h ẳ นแหละเราเห็ด เราบระยู you, ่เขากับก้นมันก็ลิงสั้นๆนะแล้วหัวโล่งกน้วไอ้ฝนนี่บอกคิด <c oughs> ไปเอิ่นให้ใายนี่ก็ไปบอกว่ามีธุระลาักาว่าเอ่อเ้าบ่อยากเข้าไปโรงงานเพิ่นนะมาแร,เรงเด้เดอจะหามุ้งนะเดีเด๋ยวสิขี่รถจักไปบอกว่าอา่าไอ้ฝนพอดีมีอ่ใอ้ายเพิ่นอ่าอยากสัมภาษณ์น้องที่บริเกี่ยวกับอ่าโรงงานเอื้อยหรอกเขาบอกเพิ่นประมาณนี้เปียนว่าเพิ่นแบบว่า เย็นเทาไปลาลาบไปลวงโรงงานเพิ่นนอกกระคอให้น้องเพิ่นออกมาพอดีมีผู้ใหญ่เพิ่นอ,อยากให้ถามสอบถามเนื่องการเป็นอยู่อยู่บ้านอยูซองพอเพิ่นเบิ่งนอ้นองเลยนอ้องเป็นคนกระตันยูแล้วก็เหตุงานส่งเงินเมื่อซื้อเขาซื้อนำให้ทางพอ,อทางแม่เพิ่นแกะใส่รถเดื่อเท้าได้ขนมฮอร์นนะโอ้เจ้าวิเศษชุดได้ฮะน่นะอ่าใครที่ท่วงน้ำขวดเดียวเจ้าได้ขนมฮอหนึงเช่าปลายพันบุได้ฮอรน,น่นนะฮอร์หนึ่งหกเจ็ดสิบบาทพู้ โอ้ทิชชู่กินทิชชู่ยามปลาโตินสนว่ะยั่วทิชชู่เนี่ยนะกินยัย่วๆเนี่ยนะนังกินแบบกินนางมาเอากินนางเลยเว้ยอา่าพ่อผู้พ่พอ,อ,ก,อก่รก็ห้น้อยคนแบบนงังนัอนบบนง,นอนงอยู่โฮมก็ได้ประมาณนี้นังอยู่โฮมน่ะคันแ <c oughs> ข้ง,ขงเด็ดก็ได้ของดีแน่บีย่างหมอบีย่างหยังว่ะอ้ถึงเจ้าสิเป็นข่อยกับบุ้มี่ยังห้เจ้าแล้วว่ะนี๋ยวะ ทางคนในก็เมื่อยอยู่ด้ยเมื่อยเช่นหน่อยเมื่อยกับตามมันอยู่หุบอยู่เงาอยู่มันบ็คืออันนี้มันคือตักแดดได้มันคือตักแดดได้เนี่ยตัดตัดใบได้สิหาใส่แล้วมา่หาบาดที่นี่บริหาครึ่งเลยเอาไว้เอาไมันชิบได้หารครึ่งหมดเลยทั้งแต่ว่าเจ้านั่นเจ้านั่นกับไอ้ฝนเพิ่นเพิ่นฮู้ฮูจักกันอยู่เนอะทงเนาะอ๋อใครบอกว่าไอ้ฝนมัพอดีนายเพิ่นเคยถ่ายน้องที่ไปที่หนึ่งแล้วเพิ่น มีผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมาเพิ่นอยากใหญ่มาเพิ่นมาถามใหมาอกก่อีกเท่านึงเจ้ากับอธิบายเหตุผลเพิ่นฟังให้อ่ายเด้อแล้วก็ขอน้องมาจากาสามสามสิบนาทีนี่นะเพิ่นเลิกงานนะครับจังเพิ่นเลิกงานจังมุ้งก็ถูกหามุง่งหามุ่งน้องเนาะหนึ่งงานหามุง่งเลิกงานหามุงามงาม่งก็โอเคเพราะว่าย้ำนี่ครับอาจจะเป็นบทตกง่ายเดอกเนาะจะเป็นบทตกง่ายสัมภาษณ์น้องพื้นได้จีดอกกับพอดีแหละอ่าสี่อ่า้ หามงงงหาทิอ,อนอกแล้วเนาะ้เจ้าน้องคนบ่ได้ไปทังอื่นนะบ้าม้อนี่อ้ะไปพอดีแล้วเดี๋ยวชหามงแซนมาหาทิเด้อคันอยากกินของแซ่บๆนะเปนเป็นธุระให้เน่โ <laughs> <laughs> อ้กบได้กินของแซ่บได้ตาตีตโ <laughs> ดนของแซ่บของแซ่บแน่ๆนี่น่หจาเห็นลาไม้2ไห้นี่บ่ได้บ่เห็นว่าก็ดะ อาลุงเงยไปซอยเพิ่อกันเจ้าก็ซอยเรือกันแล้วเจ้าก็ได้เจ้าก็ไปตามหาเจ้าของหักเได้เพราะว่าอาลุงเข้าไปเมื่อนัร่รู้สึกว่าเจ้เพิ่นหุดหงดจังในบุเพิ่นอยากห้ยังซช่ไหมปว่าแปว่าเพิ่นเพราะว่าเขาเออทำทนผางานเพื่อนแล้วโอ้ยเป็นงานอยิ่หรอกที่ท่องแถวนี่ทิ้นเพื่น โอ้เนาะติดเนาะคุมหมดเลยแถวนี้เนาะฝันด่างเฮะมาอย่างไรนะคุมหมาสัตว์เลยเดี๋ยวให้ทางผู้บ้านคนนี้ต่ออีกต่อให้ผู้บ้านให้ผู้บ้านอันนี้ผู้บ้านสมบัติผู้บ้านสมบัติโอ้ยกตำแหน่งผมเป็นผู้บ้านสมบัติสัตว์เเออได้เดี๋ยวซื้ออื่นใหม่ฮะ โอหมูเจ้าว่าแล้วว่าขันใช่เป็นผู้บ้านน่ะต้องให้ลาเป็นแเรวอะไอ้สมบัติบ่คือดอกเรวอะจดชื่อลูกบ้านบ่ถึกดอกเรวอะนางผู้วงหมู่บ้านนี่ก็บบ่าวถึกนะเนาะอ่าขันเข้าไปหานา่งไอแบบว่าแบบว่านางเลิกงานนี่ได้อยู่บ่ทองอยู่น่ะก็แบบเลิกงานนี่ออกมาเว้ากันอยู่นอกนี่ได้อยู่อึมคนว่าเข้าไปในเพิ่นบ่ให้เข้าเพิ่นใหม่เข้าเนาะ เพิ่นหู้อยู่ว่าอยู่ในหันว่าลุงซื้อที่ดินดอนให้น้องภูมิพันน่าจะพอหู้เนาะเพิ่นก็ะหู้แล้วเพิ่นหู้แล้วว่ามีผู้ม่ซอยติดตามโอ้พิ่นหู้อยู่เนาะเพิ่นหู้เพิ่นหู้ตั้งแต่อันซอยมีผู้นซอยน้องนี่แหละพิ่นหู้จะซอยเจ้าพุ่นโอ้แล้วเพิ่นบ่อยากอันจังได๋เพิ่นน้องรัศมีเพิ่นคือบ่ปล่อยมา็นมสัมผัสเนี่แม่นเพิ่นค่าเมียค่าอีช่างนี่มันแหละเนาะอันนําเขาหั่นกัน บัมีว่างเนาะมันเกิดก็ได้ไปเฮียนมันเกิดก็ได้มาแล้วก็แรงแรงมาก็ได้หดพ้าฮดหนาหดเออเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่นั่นเด้อ๋อคือเป็ดเกลือไก่เห็ดเห็ดงัวพไปยังมีครบมีงัวก็มีเลี้ยงบ่เลี้ยงงัวมีปลูกเห็ดปลูกหอนเห็ดแกเลี้ยงไก่อัโคบดไก่น้อยไก่แบบอ๋อเราไปเพาะใจเครื่องโดยเราไปเพาะใจเครื่องมีทุกอย่างอยู่ั่นน่ะมีหลายอย่างอยู่เนาะว่าไงเนาะอ๋อต้องเห็ดหอยเห็ดไปสัง อืมโดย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 ,โดยว่าไงว่ามันไม่มีครบหลายอยาะใชงไหมนะจะจะเมืเ่อแรกนี่มาสิไปแต่หาน้องที่พี่น้องเอ้พี่น้องขึ้นสิ 10, จำได้อันตอนที่หา่าน้องคนมาแต่เซโปนคนนี้มันมามานี่ไหนน้องมาแต่เซโปนแม่เอ่อคัมพ่าคัมพ่าคัมพ่าแม่เป็นนิพิผัวใหม่วนหลายนะพี่น้องเนาะว่าหมดแล้วเราคนมาแต่พันอกวนหลายคนเคยทุกเพี่องผ่านมานี่ อาาจจะทงนได้เพิ่นเพิ่นอยู่ได้เพิ่นเพิ่นมีความอดทนห่ง่ายซะอดทนนางโดยอืมก็คือแบบว่าเพิ่นให้มาให้มาสอบถามอีกทีนึงพี่น้องทา้งอ่าผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยแหละเพิ่นอยากถามเขาเป็นอยู่ชีวิตเป็นยังไ๋แบบว่าครอบครูเพื่อนซานนั่นอยู่ทั้งคุ่เนี่ยทั้งคู่เนี่ะมันมันอันนี้แห็นเลยมาถึงขนาด เขี่ยจักบ่เคยเข่าเลยเขี่ยจักเขี่ยอันนี้พุดโอ้ยโด้จอยสบายดีไปเอาไม้มาโอ้ยเสมนดุพี่น้องไอ้แดดเพี้ยงเพี้ยงกันไปเอาไม้มาเอาเดี๋ยวบุเรงสิเวมาหาไม้ด้วยทีเด้อเป็นธุระหายง่ายเลยเด้อโดยโดยโดยเจ้าสบายดีสบายดีได้สบายเด้อโดยโดยไปก่อน อยากขนมกระเบงกันแน่กระนองเพื่อนฮะลอยกินก่อนก็ได้เราหอยบ้านขนมเป็นไปไปกินน้องเลยพี่อ๋อกระตูบแล้วกันมุงเรียบร้อยเฮ็ดยังออนี่เบ้อเลยเดี๋ยวแต่ขังผากกระเจาะรอแต่ขึ้นอยู่แล้วบอลี่มื้อไหสิขึ้นนี่เจ้าทำช่างเพื่อนคนแล้นี่ฮะอ้าเห็ดเฮือนมันก็ต้องขึ้นเฮือนอยู่แล้วมันวะล่ะทำช่างเพื่อนว่ามื้อไดนสิแล้วนะ โอ้ดูโดยสบายดีจ้าโดยมือใดสิข้นลูกมือใดสิขึ้นตกลงนี่ฮาฮ้า่สิคบไหแล้วยุ่ผาโดยออสิตอกผาเลยไปเลยนี่เนาะออเจ้าเจๆๆๆโดยซื้อยู่ล่อไม่ฮซื้อไห้ไม่เจะเอาเนี่ยผาเรื่นั่งผาเสร็จเเหตุทานตัวแไปเหตุทานวันีตัวบนบ่งาม่น่ะเออ anh này nè cát xiomai hết ném hết hu hết đi bỏ anh mayพวก này đây nè rồi xíu xiên ong bỏ cái thêm bằng khơi đằng phai rồi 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 oh luôn rồi bỏ đấy đi hết đấy, trâu cầm rúng đây đấy thèn men เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าอ้วนไหมฝันอ้วกบาองสิฝันอ้วนั้นอเปาป้าเราได้ครึ่งหนึงเราได้ีปลายโลหนึงปลานายนี่แหละตอ้วนคนไทยคนหาพวกเกี่ยวเขาอยู่บ้านกุลมองไปเชียงคุณนสูงแบบโดยประมาณขันบ่หขนพาคนไปเกี่ยวเขาไลยบคนเหมนกันขึ้นบ้รือไปเชียงหอเดือเลาผู้เดียวยังนเจ้าของเชียงขึ้นำลังหมู่ ไทยเลยเราเมามีอะบานทางไทยโดยขั้นที่สามเบร้อยพวดเลยองห้องไ่งายวยน่ะตายยังยังเออยังขึ้นมาทีองม่งแม่าทเป็นไม่สัพนเล้อลอย้าวกิโลเลยล่ะอยาลูอรี่อยู่อีกบดอนวพรว่ความฟันจะเป็นจริงที่แท้แหละยางได้จะอยห้าสิบว ตายไปอยากกินข้าวแรงแทบบันเลงเฮ้ยบุเป็นยังดอกเล็กๆน้อยเอ้าไปมาที่นี่ไปพอดีไปอสมควรเก็บเวลาแล้วเด็ดโดยชิ่เอาต์มาไหมโดยโดยเย็นๆชิคเอามาเพราะว่าสีให้สีทุ่งปีทุระอันนี้ไปเด้อเด้อที่นี่เด้อป้าเด้อมือได้ขึ้นบ้านไม่นะมือได้ขึ้นบ้านไม่เด้อใจสบายดีเนาะฮะขึนขึ้นกันนะอย่าว่าบูขึ้นนะ จะเาเพิ่มและมากขนวันนี้เฮ็ดได้แล้วค่อยเชียนว่ามาเศร้าอันเอื้อยนางก่อนจะคืนดยดต้องทำใจบออย่าให้เมียอย่างที่เอ้ามันต้องร้อมึงนะมึงเทือกอะไรมาร้อมึงแบบที่เป็นเนื้อใดอะนาแบบนี้แน่นุ่มบนแน่นเนาะแน่นหนึ่งบนแน่นนะเสียงห้องฟันมึงนะจิ้เทื่อกสองเทื่อกบ้าพี่น้องเไยโอ้ยไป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 ที่นี่เฮาโดยแต่ว่า แต่ว่าเน้นนะแน้นแต่เร่เละแต่ว่ายี้เมื่อคืนมันชินอนได้บ่หอนเนาะหอนฮะโอ้ยบ่ได้เนาะรงทีเลยเนาะนต้องเอีมพากันจนะัดเนาะเออ้อนางว,ว่าโอ้ยฉันกับญาติขึ้กันแล้วว่ะโอ,อ้โหพี่น้องไงแมนไป,ไปได้ได้บาทที่นี่โอ้ยมาอันนี้พี่น้องมาเป็นว่าให้อาหารทิดทงให้เป็นเอื้อนน้องอ่า,อาบิก๊กมึงแนง น่องน้องที่นะพี่น้องบิ๊กน้องที่พี่น้องเลยก็ให้อทิตทงพันหูจักกันก็เจ้าของอาหารหรือว่าเจ้าของอันว่าโรงงานนำดื่มอะไรพี่น้องก็ให้พ่นไปขอเอื้อยเพพ่นอทิอันว่าน้องที่ออกมาหาลุกลูสิสัมผัสเรามีผู้ใหญ่โทรโทรมาหาลุงหลาแต่หลายคนว่าอยากสัมผ Ó, ัสน euh ้องพ่นให้มาสัมผัสเรื่องนึงสอบถามเรื่องอยู่บ้านอยู่ซ่องอะไรพี่น้องเลยเดิ่องซานอะไร ่าสำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุุกทุกท่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามและรับชมช่องลุงเทอมชาแนลตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอลยครับบอกได้ว่าจะได้ที่ดุ้งมาบมูุนุ้นฮวะการ์ดขอโทษขออภัยน้องพี่น้องกันในรลายขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีระหว่างในประเทศและกัต่างประเทศที่เข้ามาเบิ่งมาชมด้วยที่บกขามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงก็กล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องเมื่อสุขสันต์โกพี่น้องเอยไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย